จะทำอะไรครับตอนเนี้ย ไข่เจียวหมูสับนะในนี้โอ้ยรอน้ำมันเดือดเท่านั้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนึง
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายร้อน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 
อุ้ยอุ้ยอะไร สุดยอดนะครับนี่คือไข่เจียวหมูสับนะครับ ทำอะไรคะเนี่ย
กำลังทอดหมูสับค่ะ
ทอดหมูสับ แล้วจะใส่ไข่ไป เอ้าทำไมไม่เอาหมูผสมกับไข่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้ทำตามความรู้สึก โอเคค่ะ อ่ะไม่เป็นไข่คั่วนะคะเป็นไข่เจียวนะคะ เป็นไข่เจียวนะคะ โอเค
แล้ว
อ๋อก็ยังเป็นไข่เจียวอยู่นะคะเนี่ยไหนดูหน่อยค่ะดูหน่อยค่ะ ดูหน่อยดูหน่อย คิดว่าอร่อยไหมคะเนี่ย โอเคดูหน่อยค่ะนี่ไงไข่เจียวหมูสับที่แท้ทรูผัดกะหล่ำใช่ไหมครับ อันนั้นไม่ใช่เป็นไข่เจียวหมูสับเป็นไข่คั่วแล้วนะครับเนี่ยเป็นไข่คั่วเลยใช่ไหมครับ ภารกิจไม่สำเร็จใช่ไหมครับ แต่นี้เป็นผัดกะหล่ำใช่ไหม สนุกไหมคะ สนุกไหมคะสนุกนะคะ กำลังจะทำอะไรคะ ผัดกะหล่ำ ครับ เหนื่อยไหมคะเดินทางไกล เหนื่อยนะคะ สนุกไหมคะ อยู่คะ ผัดกะหล่ำนะครับ นี่ What happened
ของพี่ตังได้ไหม
ผัดกะหล่ำเหรอ คิดว่าอร่อยไหมเนี่ย จริงหรือเปล่า <laughs> แน่นอนนะวันนี้เหนื่อยไหม <laughs> นี่นะครับ โอเค โอเค
เยอะ
ก็ครูก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย
เฮ้ย
<laughs>
เร็วๆเต๋อ
ครูแค่ถ่ายเฉยๆ มันจะก้นเหรอคะ
ค่ะมันจะก้น
มันจะก้นเลยคะโอเคค่ะ โอ้ย
มันขั้นกว่าข้อจะฆ่าขดคนค่ะ
นี่ ครับผม ดูจาก กินแล้วน่าจะอร่อยนะครับ วันนี้เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยนะคะ นี่ทำอาหารอะไรแล้วเนี่ย เนี่ย อ๋ออร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ นี่ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย วันนี้ฟินเลยนะฮะ นี่ นะครับ ใครได้ไปเป็น จุดๆนี้โชคดีมากเลยนะครับ หล่อไม่พอ หล่อยังไม่พอยังทำอาหารเก่งด้วยนะครับ เอาให้สุกเป็นเผือกๆไปรู้จักเผือกไหมรู้จักเผือกไหม เผือกคือผัก